วานนี้มันมีการเทขายทุกตลาดเลยไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นเมกาตลาดหุ้นไทยรวมไปถึงตลาดคริปโตทุกตลาดโดนเทขายทั้งหมดเลย
You stay on my mind every day.
สวัสดีครับ ผม Benz Kittiwat นะครับ Wealthy Robot Trading โปรแกรมที่จะเปลี่ยนการเทรดของทุกคนให้ง่ายไปตลอดกาลครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตเกี่ยวกับ Port Challenge ของผมนะครับ ซึ่งวิดีโอคลิปนี้นะครับก็เป็น EP ที่ 4 แล้วนะครับ แต่ว่า EP ที่ 4 เนี้ยมันมีเหตุการณ์สำคัญนะครับ ซึ่งเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นเมื่อวานนะครับ เป็นเหตุการณ์ Black Monday นะครับ หรือว่าเป็นวันที่บันทึกประวัติศาสตร์ของตลาดโลกทั่วโลกเลยครับเพื่อนๆทุกคน เพราะว่าเมื่อวานนี้มันมีการเทขายทุกตลาดเลยไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นเมกาตลาดหุ้นไทยรวมไปถึงตลาดคริปโต ทุกตลาดโดนเทขายทั้งหมดเลย แต่ว่าเมื่อวานนี้ตลาดที่นะครับ top ที่สุดเลยกับการเทขายในเหตุการณ์นั้นคือตลาดของญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้ตลาดญี่ปุ่นถือว่าเทแรงที่สุดนะครับ ติดลบไปถึง 13% กว่าๆเลย ผมบอกเลยโคตรเยอะนะครับนะส่วนประเทศไทยเราก็ติดลบอยู่ประมาณ 3% นิดๆนะครับ ก็ถือว่าน้อยที่สุดนะเป็นน้องเล็กนะ แต่ก็นะครับใครที่เจอสถานการณ์เมื่อวานก็เป็นกำลังใจให้นะครับ อย่าเพิ่งท้อนะ เพราะว่าเราไม่รู้หรอกครับว่าเหตุการณ์พวกนี้มันจะเกิดขึ้นนะครับ แต่ EP นี้นะครับผมก็มาอัปเดตให้ทุกคนดูนะว่าผมแก้ไขกับสถานการณ์เมื่อวานนี้อย่างไรนะครับ ซึ่งผมมี บอกไปแล้วว่าผมแก้ด้วย 3 วิธีการนะครับ ก็คือ1นะครับผมฝากเงินเพิ่มเข้าไปนะครับ2นะครับผมหยุดการเปิด position ไม้นะครับ และข้อที่3เนี่ยผมเลือก cut loss คู่ที่ติดลบน้อยๆจำนวนไม้เยอะๆนะผม cut ทิ้งไปแล้วก็ดึงในส่วนของ margin ดึงในส่วนของจำนวนไม้มาเก็บไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าหลังจากที่ผมทำครบ 3 ข้อเนี่ยนะครับผมก็จะมีวิธีการแก้ไม้ในช็อตต่อไปด้วยนะครับสำหรับคู่ที่ผมติดไม้อยู่นะ ผมก็จะเอาขึ้นให้ดูนั่นแหละนะครับ ว่าคู่ที่ติดไม้เนี่ยผมติดเฉพาะคู่ J ล้วนๆเลยนะครับ ต้องบอกว่าโอ้โหอะไรมันจะตรงเป๊ะขนาดนั้น แล้วก็อย่างที่บอกว่าเมื่อวานนี้ตลาดญี่ปุ่นเนี่ยมันเทขายเป็นอันดับที่ 1 ของโลกนะครับ แล้วผมก็ถือคู่เยนอยู่ครบทุกคู่เลยนะ ต้องบอกว่าโอ้โหอะไรครับเนี่ยมันมาแบบเต็มทีมเลยนะก็นะครับรับสภาพไปแต่เราก็ต้องตั้งสตินะครับ แล้วก็แก้ปัญหาตรงนั้นไปนะครับ ซึ่งจากที่นะครับพอร์ตที่ผมเติบโตไป 20% กว่าๆนะครับ ก็เมื่อวานนี้มันได้รับผลกระทบเนาะทุกคนก็มีการ cut loss ไปนะครับ ก็จากพอร์ตที่ได้กำไรมา 20% กว่าๆเนี่ยก็ได้ cut นะครับ cut loss จากกำไรที่เก็บมาได้ไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ก็ มันถามว่ามันเสียดายกับ performance ตรงนั้นไหมมันก็เสียดายนะ แต่ว่านะครับหลักสำคัญเลยเราต้องเอาพอร์ตให้รอดก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะไปตามล่า performance ตรงนั้นกลับมาให้ได้นะครับ ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่นะครับได้รับผลกระทบกับเหตุการณ์ Black Monday เมื่อวานนี้นะครับ วันที่ 8 สิงหาคมปี 2024 นะครับ ใครที่อยู่ในเหตุการณ์นี้ก็จงภูมิใจครับว่า เราได้ร่วมเหตุการณ์สำคัญของโลกเลยนะว่าเราได้มาเทรดในสถานการณ์แบบนี้นะครับ เป็นสถานการณ์ที่แรงมากๆ แล้วก็อาจจะหาไม่ได้อีกแล้วก็ได้นะครับ ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับ ใครที่ใช้ EA นะครับ เจ้าอื่นอยู่นะครับ หรือว่ายังไม่เคยใช้ EA ของผมเลยเนี่ย แต่อยากจะใช้งานนะครับ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะ ผมเตรียมข้อมูลไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้ว ส่วนใครที่ชอบวิดีโอคลิปนี้นะครับ ก็ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ผมด้วยนะครับ